สวัสดีครับ
นะคะนี่หมดเองค่ะ
ครับพบกับเรา
ว่า
ช่อง
ต้องคง
The One Channel
ใช่แล้วไม่ใช่ตะวันตะแดงแกง
อ่า The <laughs> One ตะแลงแกง เออวันนี้ วันนี้เรามาเที่ยวที่บ่อวิน เนาะ นี่รถเยอะแยะเลย นี่ นี่รถเยอะแยะเลย เออ
แล้วทีนี้เราก็อยู่มันรถสองคนนะครับ
เออ เราอยู่บนรถสองคนเรา เรามาทำอะไรที่นี่
เราจะ ไปเที่ยว
ฮะ
เราจะไปเที่ยว
เราจะไปเที่ยวเหรอ
ใช่
เออ
ว้าวไอ้ตัว โอ้ยตัว
ครับขณะนี้ครับจราจรคับคั่งมากเลยตรง สี่แยกปากร่วมนะครับ ใครที่ จะเดินทาง ไปไหนมาไหนนะครับ
ว้ายว้าย
ตรงนี้ครับและเวลานี้ครับ เออรถเยอะมากติดหนึบมากก็ <laughs> ถ้าหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ
ถ้าใครอยากมาก็มาได้เลยนะครับ
<laughs> เออสี่แยกปากร่วมรถเยอะทุกวันนะครับ ช่วงเวลา ตอนนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ
แต่ห้ามมานะคะเพราะมัน อลังจะเรามันอลังจะ
ครับ
ปิด ปิดแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
ใครห้ามมานะคะเพราะมันจะปิดแล้ว
ใช่เออวันนี้รถรถติดรถเยอะมาก
ใช่ครับ
ครับ ไม่จำเป็นก็
แล้วแม่ก็
ไม่ต้องมาทางนี้ครับ ถ้าใครจำเป็นก็ต้องมุดมานี่แหละ
ไม่ใช่
<laughs> เออ
เดินมาเดี๋ยว
อ้าวเดินมาเหรอเออขับรถมาสิเดินมาไม่ได้หรอกไกล อืมณจุดนี้เราอยู่ที่ ตลาดทะเลทอง
ใช่แล้วเราจะไปเที่ยวทะเลเค็ม
เออ จะไปทะเลเค็มเหรอ
ใช่
ไปยังไงเงา
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
<laughs> เออตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดทะเลทอง อืม
แล้วเราจะไปทะเลคม
เราจะไปทะเลเค็ม
ใช่
เออ
ว้าว
เออ
จะตก